ขนมไข่เตาถ่านไส้เนยเอามาจิ้มกับสังขยาโรย crumble แบบนี้คือดีมากๆค่ะทุกคนเป็นเมนูใหม่ของร้าน HAAB นะคะเขามา collab กับร้านจูนปังทำเมนูใหม่มีถึงแค่สิ้นเดือนเมษายน ซึ่งพิกัดร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทองค่ะ อยู่ในซอยจุฬา สิบสี่ หน้าร้านตั้งเจกอู่เลย แต่ว่าเมนูนี้จะมีขายตาม pop-up store ของร้าน HAAB ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นขนมไข่ไซส์ L ได้ ยี่สิบ ชิ้นกล่องละ หนึ่งร้อย แล้วก็สั่งเป็น double dip set นะคะเพิ่มอีก สี่สิบ บาท จะได้เป็นสังขยากับ crumble ค่ะ พอสั่งขนมเสร็จนะคะ นี่ก็มายืนรอขนม ซึ่งที่ร้านนะคะ เขาก็จะหยอดแป้งทำขนมไข่ยัดไส้เนยฉ่ำๆแบบนี้ทำสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ ซึ่งที่ร้านอ่ะเขาจะใช้เป็นเตาถ่านนะคะอังทั้งข้างล่างข้างบน และขนมไข่ของเจ้าเนี้ยตอนที่กินแบบใหม่ๆนะคะ มันจะมีผิวแบบกรอบนอกข้างในมีความนุ่ม แล้วก็มีความฉ่ำเนย ตอนที่ยืนรอขนมนะคะ กลิ่นหน้าร้านนี่แบบหอมยั่วมาก แล้วสีขนมไข่นะคะ ก็คือหน้าตาน่าทานเลยค่ะ สีออกน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ และอันนี้นะคะก็คือหน้าตาของขนมที่เราสั่งมาค่ะ หมดนี่ร้อยสี่สิบตัวสังขยาใบเตยนะคะ กลิ่นหอมใบเตย มีรสชาติหวานมันกำลังดี ตัดกับ crumble กับกรอบ ซึ่งพอมากินคู่ขนมไข่เตาถ่านนะคะ มันเข้ากันมากๆทุกคน ยิ่งได้ความเนยฉ่ำๆข้างในมาช่วยเสริมกันนะ ฟินสุดๆ ใครชอบกินขนมไข่กับสังขยาใบเตยนะคะ ลองไปจัดร้าน HAAB กันดูนะ